ได้เวลาเข้าครัวแล้วค่ะ วันนี้วันหยุดไม่ได้ไปทำงาน นึกอยากกินมันบดนะคะ เราใช้มันฝรั่งนะคะ หั่นชิ้นเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำเกลือนะ แล้วก็เอามาต้มให้สุกนะคะ ที่เราหั่นให้ชิ้นเท่าๆกันก็เพราะเวลามันสุกมันจะได้สุกพร้อมๆกันเสมอกันเนาะ ต้มให้สุกเลยนะคะเพื่อนๆ มันจะได้บดง่ายๆ มีความเหนียวหนึบเนาะ ก็ร้อนๆ เราเทน้ำร้อนออกแล้วก็ใส่ชีสใส่เนย กะๆเอาให้มันพอดีกับปริมาณของมันฝรั่งนะคะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนอร่อยด้วยค่ะ ทานเปล่าๆก็ได้นะคะ แล้วก็ราดน้ำเกรวี่ลงไปข้างบนนะคะ เหมือนกับของ KFC เลยค่ะ อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะเพื่อน แล้วก็ใส่พริกไทยดำ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็บดให้เข้ากันในขณะที่มันฝรั่งมันยังร้อนๆอยู่อะค่ะนะคะ พวกชีสกับเนยมันจะได้ละลายเข้าหากันนะคะ เราเคยทำทานบ่อยๆอยู่นะคะ เนี่ยมันใช้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะ วิธีการทำง่ายๆ ถ้าใครนึกอยากกินเนาะ อยู่ที่บ้านก็ทำเองได้ค่ะ แล้วก็ใส่นมสดรสจืดนะคะ ลงไปแล้วก็บด พยายามบด ใช้เครื่องมือบดหรือว่าจะใช้ปั่นก็ได้นะ เนาะ ค่ะ ชีส รสชาติของชีสเขาก็จะมีความเค็มอยู่นิดๆอยู่แล้วเนาะ หอมเค็มก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่เกลือป่นเล็กน้อย แค่นี้ค่ะ ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะไปราดน้ำเกรวี่นะคะ แต่ถ้ามันหนืดไปก็ใส่นมสดเพิ่มไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ จะหอมพริกไทยดำนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อน